แล้วมาปุ๊บนี่แล้วก็เลี้ยวเข้านี่ปุ๊บนี่เข้านี่ปุ๊บ
เออ
เข้านี่ออกขวานี่ออกซ้ายเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
<laughs> งง
เฮียพี่ทำได้ไงวะเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวพี่พาเข้าปั๊มปตทน้อง เดี๋ยวพี่พาไปเติมน้ำมันช่วงนี้น้ำมันแพงด้วย แล้วก็ลงมาตรงนี้นะพี่จะสอนไว้ปุ๊บ โทษทีนะโทษที เอ็งเห็นปั๊มปตทเมื่อกี้ไหมนี่ตรงนี้ทางขวาเนี่ย
เห็นพี่เห็น
นี่เราต้องเลี้ยวขวา
มีอะไรกินวะพี่
ฮัลโหลฮัลโหลครับน้องเอาเอาฮัลโหลมานี่น้องมานี่
ว่าไงพี่
ฮัลโหลครับเอาชีสแฮมเบอร์เกอร์ลองถุงยางสองครับผม เนี่ย
ผมอยากกินไอติมวอลพี่
เอ็งกินอะไรมันมีมันมีพวกไอติมวอลมีพวกแมกนัมอ่ะน้องเอ็งกินอะไรอ่ะพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ติมวอลอ่ะพี่ ไอติมวอลพี่เนี่ยเต็มตู้เลยอ่ะ
เออเอาหยิบมาดีหยิบมาดีเอ็งกินอันไหนเอ็งหยิบมาดี
หยิบไปอ่ะพี่
เนี่ยเอ็งก็เนี่ยเอ็งหยิบได้แล้วเดี๋ยวพี่เขาพนักงานเขาหยิบให้ เอ็งจะเอาพวก
พี่พี่มี all member ไหมเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มีพี่จ่ายสดอยู่แล้วพี่ไม่เก็บต้องเก็บแต้มอะไรละอะไรละ
โอ้
เอ็งเห็นนี่ไหมมันเป็นแบบแก้วสมูทตี้เนี่ยแก้วสมูทตี้
เห็นพี่เห็นพี่
เอ็งกินสมูทตี้ไหมนะของเซเว่นเนี่ย
ไม่กินพี่ไม่อร่อย
อ๋อเอ็งเอ็งเห็นแล้วพวกเหล้าวิสกี้บ้างเหล้าวิสกี้อะไรเงี้ยน่ะ
เห็นพี่เห็นพี่เปิดไงอะพี่
เอางี้มึงรู้จักพี่มารีสวยมากไหม
รู้ครับพี่พี่ต๊อตตีอะครับ
พี่มารีอ่ะเขาชอบกินเหล้าเขาชอบกินเหล้ากินยาจนพุงป่องทุกวันเนี้ยเขาพุงป่องแล้ว
โอ้ เห็นอยู่พี่เห็นเรื่องจริงเรื่องจริงพี่
ทิ้งกูเลยนะชวนมาน้องเขาแทงที่เรือดิไม่เอาแป๊บนึงกูชวนน้องเขาเล่นทำไม
เรื่อง
เอ็งเห็นไหมเอ็งของขวดนี้ไหม
เห็นพี่
เขาเขาคือเซเว่นเนี่ยเขาแปลกๆนิดนึงเพราะเขาจะเอาเหล้าขาวไปแช่ตู้เย็นเนี่ยพวกเหล้าขาวนะ
โอ้โหย
เอ็งกินเหล้าขาวไหมนะกินเหล้าขาวเป็นเปล่าคอแข็งเปล่า
กินพี่ล้างคอพี่
เออนี่เราเราต้องกินซอยจุด้วยนะกินกับเหล้าขาว
จริงพี่จริง
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่พาซื้อหนังสือ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับน้องผมอยากได้หนังสือโป๊อ่ะเอาสักเล่มได้ไหม
อ่ะพี่ด้านหลังอะพี่เต็มเลย
เอ็งเอ็งอยากได้เรื่องไหนเอ็งเลือกเลยเดี๋ยวพี่ขอซูมก่อน
ญี่ปุ่นนะพี่ญี่ปุ่น
มันมีแต่พวกฝรั่งเลยไม่น่าโดนโดนัลด์ทรัมป์เลยเอ็งรู้จักโดนัลด์ทรัมป์ป่ะ
ไม่รู้พี่ไอ้นั่นมันจน
อ๋อพี่พี่ซูมอยู่ไหนพี่ซูมอยู่โอ้โหบึ้มบ้ามเลย แล้วพนักงานไปไหนวะน้องกูจะซื้อเนี่ยเฮียกูวัยรุ่นสร้างตัวปล่อยแม่งน้องนะเผาเดี๋ยวเผาทิ้งเลยซื้อเสร็จเผาทิ้งเลย
โอ้ย เผาไปดิพี่
เผาแม่งเลยเฮียเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สั่งพ่อพี่มาเก็บ